เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ ทุกคนมาทำอะไรกันคะ
วอดาเดอชูชะเลมีเยช่วย
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
เป็นอะไรออมเล็ตออมเล็ตเป็นอะไรคะ
อเมดมือวิ่งล้มค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ดูแลตัวเองอ่ะออมเล็ต
ฟุตบอลน่ะ
ไม่ ตังชนอเมดค่ะ
ไม่เอาไปทำเองเอาไปทำเอง
อ้าว เหรอ
ไปเชิญกันเองค่ะ
แล้วทำไมที่นี่มีพยาบาลเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้พยาบาลเฟอร์ พยาบาลต่างๆ
นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลค่ะสองคนนี้ไม่เกี่ยว
นี่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ ใครไปเอาเบตาดินมา
หนู
ของเฟอร์เหรอ
ออมเล็ตอย่าใช้มือ
ออมเล็ตยา
ตัวเองไม่ได้ล้างมือเลยพี่ดี้เอาน้ำมาให้
เอ้ยออมเล็ตแล้วออมเล็ตไป
มือสกปรก
พี่ดี้เป็นคนเอาน้ำมาให้
อ้าวเหรอ ออดี้ไปเอาน้ำมาเหรอ
เฮ้ยเอาที่เกี่ยวกับเธออะ
นี่ออดี้ไปเอาน้ำกินมานะแม่แหม่มดู แล้วมาล้างแผลที่ออมเล็ต
ไม่ใช่ โดนคนใช้ค่ะ
น้ำอะไร น้ำอะไรคะลูก น้ำสไปซ์ น้ำก๊อกหรือน้ำสไปซ์เอาดี
ให้ไปกดน้ำก๊อกมา
น้ำก็
ๆ อันนี้ โอ้ออมเล็ต
หนูเห็นพี่ดี้เติมน้ำก๊อก
อ๋อเหรอ โอ
โมนาแปะแป๊บ
มีกระดาษทิช้ชู่ไหม
ออมเล็ตไม่เจ็บเหรอลูก หืม
อุ้ยอะไรคะ
อุ้ย
อำนาจอะไรนะ
สรุปออมเล็ตไปโดนอะไรมาเฟอร์ บอกแม่อุ่นหน่อยได้ไหมคะ ล้มอะไรอ่ะ
ไม่ ชนกันเองกับสองคนนี้ค่ะเอาเหมือนโดนหมากัด
ไม่
หมาที่ไหนอ่ะ
บ้า เฮ้ย เข้าพิษสุนัขบ้าแล้ว นี่
ออมเล็ต
ถ้าเป็นพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็ต้องกลัวน้ำดิ
ถ้าเข้าบ้าน
เออ ใช่
หมดแล้วเหรอ
ออมเล็ตเป็นพิษ
กลัว เป็นหมาแล้วไปหาหมอด่วน
เฟอร์โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ จะเป็นพยาบาลไหมคะลูก
เป็นคน
เอาดีๆ เฟอร์เอาดีๆ
เจ้าของธุรกิจ
โอ้ my god
เพราะว่าอยู่ไหนกันนะ
ออดี้อะคะโตขึ้นไปอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นเจ้าหญิง
อยากเป็นเจ้าหญิง เฌอเบ็ทคะโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อ้าว
เฌอเบ็ทอยากเป็นหมูเด้ง
อยากเป็นหมูเด้ง
โอ้นะหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
เอาไปบอกเอาโตไปอยากเป็นคนไข้ค่ะ
ต่างๆ โตไปอยากเป็นอะไรคะ เป็นหมอเลยเหรอ โอ้โห เป็นหมอ <laughs> เป็นหมออะไรดีคะ ม
เป็นหมีอหมูเด้งหมอเด็กค่ะ
หมอเด็ก อ๋อ หมอเด็กเป็นไงออมเล็ตรู้ไหมหมอเด็กคืออะไร
ก็หมอที่แบบสามารถ รักษาเด็กได้
เอ้ยเก่งแล้วออมเล็ตโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะลูก
ควาย
ฮะ
ก็มีควายอยู่แล้ว
อยากเป็นควาย เดี๋ยวแม่อูซื้อควายให้เลี้ยงเอามา
ไม่เอา
อย่าเสียงดังลูก
อยากนะอยากเป็น
อยากเป็นอะไรคะ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะลูก คิดดีๆก่อนจะพูดอะไรนะคะลูก เป็นอะไรคะ มาแล้วมาแล้ว
นั่นเป็นอะไรก็ได้
อยากเป็นคนดีของแม่
เป็นอะไรนะ
อยากเป็นคนดีของแม่เหรอ แม่แหม่ม
เขาส่งโรงเรียน
เป็นอะไรคะ
มีใครมีกระดาษทิชชู่ไหม
อยากเป็นอะไรคะลูก
ไปโรงเรียนเฮ้ย
แปะก่อนพอแล้วหักแห้งแล้ว
นั้นเป็นอะไรก็ได้อะไรนะหมอรักสัตว์
ค่ะ โอ๊ยเป็นหมอรักษาสัตว์
ไม่เดี๋ยวแม่อ
รักษาสัตว์
ไม่ใช่หมอรักสัตว์
ูซื้อควายให้เลี้ยงดีกว่า
หมอรักษาสัตว์
เอาไหม
อยู่ตรงไหนรักษาควายแทนพี่เอ๋ย
สัตวแพ ทย์ สัตวแพทย์ใช่ไหมเอาดี
สัตวแพทย์แล้วก็อยากเป็นนักร้อง
นักร้อง เสียงเพี้ยน
นักร้องวงอะไรคะ
ไหน ลอง
เฮ้ยออมเล็ตอยู่นิ่งๆ
ตอนนี้นะคะต่างๆกำลังแปะแผลให้ออมเล็ตนะคะ เมื่อกี้เฟอร์นะคะ ล้างแผลให้ออมเล็ตแล้วก็ทาเบตาดีน ส่วนต่างๆนะคะ ก็
โอ้เจ็บจังเลย
แปะพลาสเตอร์ให้นะคะ ทำดีๆค่ะ
เลิก
ทำดีๆค่ะลูก
ล้างอีกนิดนึง
ล้างอีกนิดนึงเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงฟื้นเฮ้ยหนูไม่ได้โดน
อันนี้ ครูที่โรงเรียนทำให้ดูเหรอลูกหรือว่าไง
เฮ้ย ไม่ค่ะคิดเอง
จริงเหรอ
คิดเองทำเองนักเลงพอค่ะ
อ๋อนี่นะคือวิธีการ
เฟอร์ขอล้างมือออมเล็ตถือเสื้อซับดิเราเล่น
ปฐมพยาบาลของ
เออขอนิดนึง
เด็ก10 ขวบนะคะ
กล้องหน้าบ้าน หนู 8 ขวบค่ะยังไม่ถึง9เลยค่ะ
เก่งมาก เหรอ รอบเนี่ยเหรอคะถึง 10ยังคะ
8 ขวบเหมือนกัน ไม่
ออดี้กี่ขวบคะลูก
เฟอร์ทำอะไรอ่ะ
เฟอร์กี่ขวบคะ
เจ็บจังอ่ะโคตรเจ็บ 8
ปีนี้ 9
8อีก 9
เดือนนี้ เฟอร์ เดือนนี้เฟอร์ก็9แล้วนะลูกใช่ไหม
เดือนหน้า
อ๋อ เดือนหน้าเหรอ
เขาไม่เป็นไรเลย
โอเคนะคะ ออมเล็ต
ออมเล็ตร่าเริงแจ่มใส
ออมเล็ตอยู่ไหน นี่ดูที่ออมเล็ตเป็นนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ออมเล็ตคะ มานี่ค่ะ ปิดคลิปให้แม่อุ้นหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออมเล็ตคะ
จะล้าง
นี่
ล้างไม่ออก
ล้างแผลเสร็จแล้วก็ล้างเบตาดีนให้เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเฟอร์ ล้างต่อค่ะ
อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะทุกคน ออมเล็ตเจ็บไหม เจ็บไหมคะ
สักพักเวตาแข็งแรง
ไม่เจ็บหรอ ไหนขอดูหน่อยได้ไหม อ๋อ แค่นี้เอง ไม่เห็นเป็นไรเลย ไกลหัวใจมากเลย
เจ็บจังเลยอ๋อแม่ไม่มีพิษ
สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
แม่อูมันไม่ใกล้หัวใจก็จริงแต่ว่ามันไม่มีพิษนะคะ
น่ากลัว เหรอไม่มีพิษเนาะ
แม่อูสมมติเราเป็นตรงนี้ป๊าป๊าบอกไกลหัวใจใกล้ยังครับ
ใกล้ยัง ใกล้พอยัง เนาะ โอเค ฝากบอกพ่อแบงค์ด้วยนะคะ
วาดรูปหัวใจแล้วเอาเลือด
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เฌอเบ็ท บ๊ายบาย ออมเล็ต บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบา
เอาน้ำไปเก็บด้วย
ย
มาเล่นสงกรานต์กันดีกว่า
ออมเล็ตไม่สนใจเลย